สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับเอาคลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเลขของพ่อสร้างคอมครับพี่น้องและท่านกะล่อค่อยครับผม เลข อ่าของพ่อนี่ เข้าบนดีได้อครับพี่น้องเนาะครับผมนี่กะ ถือว่าเป็นเลขงวดวังหันครับผม พ่อสร้างคอม สี่ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะเป็น สิบหน่วยบนล่างครับ หนึ่งสองแปดเก้าครับผม เข้าที่สองครับพี่น้องเนาะ เลขที่เหลือคือตัวประกบครับ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายพอดึงเด่นขึ้นหนึ่งกับแปดครับผมครับ หนึ่งสองแปดเก้าครับนี่คือตัวเด่น ก็ถือว่า หลายปียังบ่หลุดนะครับผมสูตรนี้ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะว่างวดนี้สี่ตัวนี้สิมีตัวใดแน่ครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อสร้างคอมครับต่อมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อสร้างคอมครับผม
ครับ ครับครับครับ
ครับพ่อฝนตกบ่พ่อทั้งบ้าน
โอ้ยตกกะ
ลิ้นลิ้น
เออลิ้นลิ้นเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย
<laughs> ครับผมอ๋อคือกัน บ่ไกลกันหลาย
น้ำบ่ท่วมบ่
บ่พ่อ ลิ้นลิ้นคือกันครับ
บ่ เออ ท่วมแต่อยู่บ้านนี่ละมันลดละลาน้ำก็ได้
โอ้ท่วมอยู่บ่พ่อ
ท่วมแต่สังคมมานี่ท่วมมาละที่ท่วมทางนะ
อ๋อ ลืมลืมไป เก่ามาเชียร์กับไปอยู่มื้อนั้น
เออได้ยินอยู่
ไป ทางอ่างน้ำพาน
น้ำพานเออน้ำพานน้ำพานน้ำพาน
ครับผม ทางยันไปไปบ่ได้พอเชื่อมกันเลยเส้นนั้น
อืม
โอ
มัน้
เส้นบ้านดงไปครับผม
มันน้ำมัน แม่น้ำมันเอขึ้นมาจากน้ำคลองมาห้วยหลวงพอดีเด้ตกน้ำพาน
อืม
มันมันบ่ไกลเด้เส้นพ้นนิสัยมันทางบ่พอ สิบโลสิบกว่าโลนี่ล่ะ
มันไหลมานี่วันบ่พ่อ
แม่นมันขึ้นอันห้วยหลวงมาจากน้ำโขงก็ขึ้นห้วยหลวง
ครับ
ห้วยหลวงมันดูน่ะ สะพานพ้นนิสัยพอดีแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะต่อโตโขงพอดีเลยขึ้นมานี่บ่พอสิบกว่าโลก็ฮอดบ้านแล้วฮอดสังคม
อืม
มันมันเป็นรอยต่อ อุดรพ้นพิสัยหนองคายเด้หมองพออยู่
เราพวกหน้าพวกหยังเป็นไงพ่อ ทุก
หน้ากะทงท่วมกะท่วมแล้ว
อืม
หน้าโคกกะบ่ท่วมแล้ว
พ่อใด ครับ
เออ
เป็นสุปีบ่พ่อ
ว่าพื้นน้ำบ่
หรือว่า แม่นแม่น
บ่ครับบ่บ่แม่นท่วมผู้ปีดอกมัน
ปีนี้หลายเนาะ
<coughs> แต่ท่วมไม่แห้งแต่ท่วมไม่แห้งมานี่แต่ปีศูนย์เก้า
ครับ
แต่ปีนี้ก็บ่ทันศูนย์เก้าดอก
ปาด ศูนย์เก้าซ้ำพอหลองเว้าตัวนี้
แม่ปีศูนย์เก้าอัน คือน้ำผ่านห้วยเหือที่ หมวดเก้ามาเสียมามือนั่นคือท่วมไปละท่วมเบิดขี่เรือไปหากันเลย
ครับ ปาดตัว ท่วมถนนเลย
ปีนี้ยังบ่ทันปีนั้นปีนี้บ่ทันปีนั้น
ครับผม ครับเอา เว้าถึงเรื่องน้ำท่วมครับพี่น้อง วันนี้จะมาเข้าตัวเลขได้พอบัดนี้
ครับครับครับ
เด่นสี่ตัว
โอ้ยตัวเลขอะไร จับให้กัน <coughs> แต่เลขหลักมันก็ถืออยู่ดอกเนาะแต่ว่าจับคู่นะ
แม่นครับผม ครับ
ดาดหน้าดาดหลัง จับหกหนึ่งสะดอกหกสอง
<laughs> เสียดาย
จับมัน สามแปดสามเก้าออกสามเจ็ดโอ้ยแนวมันมองหาบ่เห็นเนาะจักจะวางนั่นเนาะ
ครับ
แต่ตัวเด่นมันก็มีอยู่หันอยู่นั่นล่ะว่าอยู่สี่ตัวนี่เก่าล่ะ
แม่น ครับตัวเด่นสี่ตัวยังถือว่าเดินดีอยู่กว่า
แม่น แต่งวดนี้ก็ <coughs> ได้ตัวเก่าแล้วก็มาเสียได้ตัวเก่า
หนึ่งสองแปดเก้านะครับ
ครับครับครับหนึ่งสองแปดเก้าละเพราะว่ามันมันมันตกตัวเก่าเด้มันตกสูตรเก่าเด้ได้ตัวเก่า
ครับ สิบหน่วย
แต่แต่แต่โครงสร้างมันก็ ก็อยู่ในหันคือเก่ามันไม่ได้ตัวเก่าขันตามหลักมันถ้าพอเฮ็ดมามันก็ถือคือเก่าแหละแต่เฮารู้จักว่า มันสิเอาตัวได้แน่ล่ะแต่ตามที่จริงอยู่หันที่หลักกันก็ยังอยู่คือเก่าล่ะคือว่าถืออยู่คือเก่า
อืม ครับ ได้ หนึ่งสอง แปด
แปดเก้า
แปดเก้า ได้
แม่น
ได้ตัวเก้านะพ่อเนาะ
ตัวเก่าตัวเก่านอกหันกับหกตัวหันก็เป็นตัวเก่าเบิดนั่นล่ะ
ประกบ
ประกบ
ศูนย์สาม สี่ห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แม่น บาดบาดบาดนี้แต่แต่มันเป็นงวดใหม่เนาะ
ครับผม
มันเป็นงวดหนึ่งตุลาเนาะบัดนี้เนาะ แต่แต่สี่ตัวนี้ก็สิดึงตัวเด่นออกมาให้อยู่ดอกว่า
ครับผม
สิดึงตัวเด่นก็คือตัววิ่งแหล้วเนาะ
ครับ
สิดึงหนึ่งกับสอง
วิ่งบนล่างหนึ่งกับสอง
แม่น บัดนี้ตัวตัวประกบบัดนี้สิสิดึงออกมา มันสิใส่หรือบ่ใส่ก็ก็ดึงออกมาแล้วเบิ่งเนาะ
ครับผม
สิดึง หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เนี่ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนั่นละ
ครับผม
แล้วก็ตัวสองบัดนี้ สองสิดึง โทษแล้ว สองสิดึง สองศูนย์ศูนย์สอง
สอง ครับผมสองศูนย์ศูนย์สอง
แม่น แล้วก็ที่เป็น แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับผม
สิดึงให้ สี่คู่สี่คู่ได้เนาะ
ครับพ่อ
อืมสิดึงให้สี่คู่เท่านี้ล่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองศูนย์แปดศูนย์กลับด้วยครับ
แม่น แม่นกลับด้วยแต่ว่าให้ซื้อบนล่างนำนี่เด้อ
ครับพ่อ
เพราะเพราะว่าเลขสูตรนี่มันก็ ธรรมดาแล้วเนาะเพราะว่า
ครับ
รัฐบาลเขามาเขาก็เฮ็ดทั้งบนทั้งล่างเนาะเขาก็คิดว่าเออบนแท้ๆนี่เฮาเฮาก็บ่บ่กล้าว่าล่ะคันเขาสร้างมาว่าเออมีแต่ล่างจังเฮาก็สิพอเว้านำอยู่อันนี้มันก็เป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับแต่ว่าสองงวดที่ นำเสนอพ่อนี่เข้าบนเลยครับพ่อ
มันมันงวดบางอย่างมันเข้าบนเนาะ
ศูนย์ ศูนย์หกกับเข้าเด้ ฝากไปอีก
บ่งวด <coughs> งวดก่อนแม่นอยู่งวดก่อนมันเข้าทั้งบนทั้งล่างศูนย์หกกับมันสี่เก้าเก้าสี่นะ
อืม
แต่แต่งวดบางอย่างมันมันเข้าแต่
แต่บน
แม่นเข้าแต่หกสอง พอพอก็ให้แต่หกหนึ่งหนึ่งหกกับสามแปด
ครับ
สามเก้านี่ <laughs> ให้สี่ตัวแม่นบ่
หนึ่งหกแปดหกหนึ่งสามแปดสามครับผม
แม่นงวดก่อนนั่นว่าว่าซั่นล่ะ
ครับ
<laughs> แต่งวดนี้ก็สิให้ เป็นสี่คู่คือเก่าล่ะ
ครับผม
อ๋อที่สิจับหลักร้อยใส่ให้นำเด้อ
ครับพ่อ หลักร้อย
<coughs> หลักร้อยนี่สิ มันมีหนึ่งมี ห้าเนาะเสียวเสียวแต่หนึ่งละ <coughs> หนึ่ง
ครับผม
สองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สี่สี่ให้เท่านี้ละ
อ๋อครับพ่อ
สี่ให้สองหางเท่านี้สามตัวนะ
หลักร้อยหนึ่ง
แม่น
ครับ
การที่จับไปหลายมันสิหลายเนาะเดี๋ยวหาหกมาใส่ก็บ่เอาละเอาเอาแต่หนึ่งตัวเดียวนี่ละ
ครับพ่อ
บาดนี้ <coughs> ขันในใจพ่อนี่เนาะ ในใจพ่อนี่คือคือคือเลขติดศูนย์นี่พ่อพ่อจะแข้งบนเด้อ
ติดศูนย์เน้นบน
แม่นจะแข้งบนแต่เหรียญล่างนั่นนี่
ครับ
แต่ติดหนึ่งนี่พ่อพ่อแห้งล่างแต่ก็เหรียญบนน้ำใบให้ละ
ครับผม
แต่งวดนี้ก็เอา เอาเอา เอาเท่านี้แหละเนาะเพราะว่าโค้ง โค้งสุดท้ายคือสิบ่มีดอกเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันก็ไป ไปคอนคอนคอนเดือนแล้วเนาะคอนมือสิออกแล้ว
ครับพ่อ คือว่าเก่งเก่งแล้วครับผมเคล็ดคัดเน้นๆแล้วเนาะพ่อเนาะสี่คู่นี้
แม่นแม่นก็คิดว่าซั่นล่ะคิดว่าสมบูรณ์ละ
ครับ ครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองศูนย์แปดศูนย์ครับ
แม่นตัววิ่ง
มักคักๆนี่มีบ่พ่อ
ฮะ
มักคักๆนี่
ป้าขันหัวใจพอเนาะ
ครับ
พอมาศูนย์สองกับสองศูนย์เนี่ยนี่บน
โอ้ ศูนย์สองกับสองศูนย์ล่างเลยพ่อ
ล่างพอมาสิบสี่สี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะ
ครับ สิบสี่สี่สิบเอ็ดครับ
แม่นทดเท่านี้ใจพอได้นี่
ครับพ่อ
แต่แต่ใจ คนอื่นกะเบิ่งเอาอยู่ในหันละแต่ว่าใครมาตัวใดก็จับเอาเกามาเชียร์กะที่หูหรือที่นอก
ครับผม ครับพ่อ
เออจับเอา
หนึ่งสองแปดเก้าครับผม เป็นเลขที่ว่าต้องมีให้เห็นครับผม
แมน แมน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 
นี่แหละครับ
แต่แต่เลขกันที่ตัวนี้ก็คิดว่ามันบ่อีหลีมันก็บ่รู้แต่นะเจ้ามาเชียร์
ลองดู ครับ
แต่ว่าตัวมันจะออกเขาก็มองหาบ่เห็นเนาะก็ซ้ำว่าคาดเดาทุกคนนั่นแหละว่า
ครับแม่นแต่ว่ากับ เขาดีเนาะพ่อเนาะตัวเด่นนี่
ก็ ถ้าพอเล่นมานี่ก็ คันบ่ตามนั่นก็บ่ง่ายว่าก็พอได้กินได้ใช้เลยไป
ครับผม
ก็บ่ถึงกับหรูหราพอได้กินได้ใช้
เลขสี่ตัวนี้ครับผม
แม่นคันเฮาเล่นน้อยจังซี่ คันสมมุติว่านักลงทุน กับนักกันนั่นมันมันก็คนละอย่างกันเนาะ
ครับ
นักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงโชคก็อยากจะเจาะคือว่า นักเล่นลงทุนจังซี่ก็เล่นหลายโตกับกับพอได้ค่าข้าวต้มขนมอยู่จังซี่นะ
ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้องซี่ครับผม ที่
แม่นก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับ
เอาให้เจ้ามาเชียร์พี่นะเอาเท่านั้น
ครับพ่อสิรบกวนพ่อสำเนียงแล้วครับผมบัดนี้ขอบพระคุณพ่อสั่งความ
เอา เอาเท่านี้ละเอาเออมีความสุขความเจริญ
ครับ ครับพ่อขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับมาเด้อครับพี่น้องหลักสิบหลักหน่วยบน หนึ่งสองแปดเก้าได้ตัวเก้าครับพี่น้องหนึ่งสองแปดเก้าตัวเดิม ประกบกับเลขที่เหลือแหละครับพี่น้องเนาะศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ดครับ ดึงเด่นออกมาขึ้นหนึ่งกับสองครับพี่น้องพอ มักก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์แปดครับผม กลับด้วยครับพี่น้องสี่คู่นี้ บนล่าง ครับแต่ว่าพอกับมี ฝากมากคือว่าติดศูนย์เน้นบนครับผมพอมักศูนย์สองสองศูนย์ ติดหนึ่งเน้นล่างพอมักสี่หนึ่งหนึ่งสี่ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็หลักร้อยหนึ่งตัวเดียวครับผมหนึ่งสองศูนย์และหนึ่งแปดศูนย์ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ